365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 143 ตอนที่ 2 พระธรรมล้ำลึกปัสกา ในศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1113 กิจกรรมทั้งหมดด้านพิธีกรรมของพระศาสนจักรเกี่ยวข้องกับพิธีบูชาขอบพระคุณและศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ในพระศาสนจักรมีศีลศักดิ์สิทธิ์7ประการ ได้แก่ ศีลล้างบาป ศีลกำลัง ศีลมหาสนิท ศีลอภัยบาป ศีลเจิมคนไข้ ศีลบวช และศีลสมรส ในตอนนี้กล่าวถึงเรื่องทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ประการของพระศาสนจักร เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีร่วมกันของศีลต่างๆ จะกล่าวถึงในบทที่2 และเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกับศีลแต่ละประการจะเป็นเนื้อหาของส่วนที่2ศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1114 เรายึดมั่นในคำสอนของพระคัมภีร์ ธรรมประเพณีจากบรรดาอัครสาวก และความเห็นพ้องต้องกันของบรรดาปิตาจารย์ ประกาศว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ของพันธสัญญาใหม่ทุกศีลได้รับการจัดตั้งขึ้นโดยพระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1115 พระวาจาและพระราชกิจของพระเยซูเจ้า ระหว่างที่ทรงดำเนินพระชนมชีพซ่อนเร้น และเมื่อทรงประกอบพันธกิจเทศสอน ก็ทำให้มนุษย์ได้รับความรอดพ้นแล้ว ในฐานะที่เกริ่นล่วงหน้าถึงพระธรรมล้ำลึกปัสกาของพระองค์ พระวาจาและพระราชกิจเหล่านี้แจ้งให้ทราบและเตรียมสิ่งที่พระองค์ตั้งพระทัยจะประทานแก่พระศาสนจักรเมื่อทุกสิ่งสำเร็จแล้ว พระธรรมล้ำลึกต่างๆแห่งพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าเป็นรากฐานของสิ่งที่พระคริสตเจ้าทรงแจกจ่ายต่อมาในศีลศักดิ์สิทธิ์ผ่านทางศาสนบริกร เพราะว่าสิ่งที่ปรากฏชัดแจ้งในพระผู้ไถ่ของเรานั้นผ่านเข้ามาในศีลศักดิ์สิทธิ์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1116 พระอานุภาพซึ่งออกมาจากพระวรกายของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงพระชนและบันดาลชีวิตให้ตลอดเวลา พระราชกิจของพระจิตเจ้าผู้ทรงทำงานอยู่ในพระวรกายทิพย์ของพระองค์ ได้แก่พระศาสนจักรนี้เองเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นงานชิ้นเอกของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่และนิรันดร ศีลศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนจักร หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1117 พระศาสนจักรซึ่งพระจิตเจ้าทรงนำไปสู่ความจริงทั้งมวล ค่อยๆรู้จักขุมทรัพย์นี้ที่ตนได้รับจากพระคริสตเจ้า และกำหนดวิธีการแจกจ่ายขุมทรัพย์นี้เหมือนกับที่เคยทำเกี่ยวกับสารบบพระคัมภีร์ และคำสั่งสอนความเชื่อ เป็นเสมือนผู้จัดการดูแลพระธรรมล้ำลึกของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ ดังนี้ตลอดช่วงเวลาหลายศตวรรษที่ผ่านมา พระศาสนจักรจึงได้กำหนดไว้ในการประกอบพิธีกรรมของตนว่าศีลศักดิ์สิทธิ์ในความหมายเฉพาะของคำนี้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้นั้นมีจำนวน7ศีลด้วยกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1118 ศีลศักดิ์สิทธิ์เป็นของพระศาสนจักร ในสองความหมายดังนี้ คือเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์โดยพระศาสนจักร และเพื่อพระศาสนจักร ศีลศักดิ์สิทธิ์มีได้โดยพระศาสนจักร ก็เพราะว่าพระศาสนจักรเป็นศีลศักดิ์สิทธิ์ หรือเครื่องหมายและเครื่องมือของการกระทำของพระคริสตเจ้า ผู้ทรงทำงานโดยพระพันธกิจของพระจิตเจ้าในพระศาสนจักร ศีลศักดิ์สิทธิ์ยังมีไว้เพื่อพระศาสนจักร ก็เพราะว่าพระศาสนจักรสร้างขึ้นได้โดยศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพราะศีลศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แสดงและถ่ายทอดพระธรรมล้ำลึกความสัมพันธ์กับพระเจ้าองค์ความรัก พระธรรมล้ำลึกเรื่องพระเจ้าหนึ่งเดียวในสามพระบุคคลให้แก่มนุษย์ โดยเฉพาะในศีลมหาสนิท หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1119 พระศาสนจักรซึ่งรวมกับพระคริสตเจ้าผู้ทรงเป็นเสมือนศีรษะ ร่วมเป็นบุคคลล้ำลึกบุคคลเดียวกัน ทำงานในศีลศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับเป็นชุมชนสมณะที่มีโครงสร้างเป็นระเบียบ โดยศีลล้างบาปและศีลกำลัง ประชากรสมณะเหมาะที่จะประกอบพิธีกรรม ในอีกด้านหนึ่ง ผู้มีความเชื่อบางคนที่ได้รับศีลบวชได้รับแต่งตั้งให้เลี้ยงดูพระศาสนจักรด้วยพระวาจาและพระหรรษทานของพระเจ้าในพระนามของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 1120 ศาสนบริการของผู้รับศีลบวชหรือสมณภาพเพื่อศาสนบริการมีไว้เพื่อรับใช้สมณภาพที่มาจากศีลล้างบาป สมณภาพเพื่อศาสนบริการแสดงว่าพระคริสตเจ้าเองทรงทำงานในศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเดชะพระจิตเจ้าเพื่อพระศาสนจักร พันธกิจประทานความรอดพ้นที่พระบิดาทรงมอบไว้กับพระบุตรผู้ทรงรับสภาพมนุษย์นี้ถูกมอบไว้แก่บรรดาอัครสาวกและผ่านต่อไปแก่ผู้สืบตำแหน่งต่อจากท่าน ท่านเหล่านี้รับพระจิตของพระเยซูเจ้าเพื่อปฏิบัติงานในพระนามและพระบุคคลของพระองค์ ศาสนบริการของผู้รับศีลบวชจึงเป็นพันธะจากศีลศักดิ์สิทธิ์ที่รวมกิจกรรมทางพิธีกรรมและสิ่งที่บรรดาอัครสาวกเคยพูดและทำไว้ และผ่านทางท่านกับสิ่งที่พระคริสตเจ้าผู้ทรงเป็นบ่อเกิดและรากฐานของศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเคยตรัสและทรงทำไว้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 1121 ศีลศักดิ์สิทธิ์3ประการคือศีลล้างบาปศีลกำลังและศีลบวช นอกจากประทานพระหรรษทานแล้วยังประทานตราหรือเครื่องหมายที่ทำให้คริสตชนมีส่วนในสมณภาพของพระคริสตเจ้าและเป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนจักรตามสถานะและบทบาทที่ต่างกัน การมีภาพลักษณ์ของพระคริสตเจ้าและพระศาสนจักรเช่นนี้เป็นผลงานของพระจิตเจ้าและไม่มีวันจะลบออกได้ แต่คงอยู่ตลอดไปในคริสตชนเป็นความพร้อมเพื่อจะรับพระหรรษทาน เป็นเสมือนคำสัญญาและประกันว่าพระเจ้าจะทรงปกป้องเขา และเป็นเสมือนการเรียกให้เข้ามาร่วมพิธีคารวกิจต่อพระเจ้าและรับใช้พระศาสนจักร เพราะฉะนั้นศีลทั้งสามนี้จึงรับซ้ำอีกไม่ได้เลย
365 วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า